อุ๋งอิ๋ง มาแล้วเดินตลาดแล้วครับ ให้ภาพบรรยายนะครับ
ยังไม่ใส่อูก็เห็นแต่เหี่ยวคนถ่ายรูป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อนนท์ มาตามทางฝนตกแรงไหม
โอ้อันนี้ไหม
ปลา ปลาปลาปลา อ่ะ ตามน้องอุ๋งอิ๋งไปดูครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะไปทำอะไร บอแมนบอแมน บอแมน แมนครับแมนแมนคัก แมนคัก มาใครที่ถ่ายรูปมา
อันนั้นเป็นปลาหมึกปูอัด
ค่ะปูอัดปลาหมึกแล้วก็
ไม่รักบาท
ค่ะโล20ก็ได้ครับเอาไหมครับ เอาไหม แม่ขายให้30 บาทแถมหนึ่ง แถมหนึ่ง ได้แล้วลูก
เสาตกแล้วตกแล้วมื้อนี้รับประกัน ถ้าตกเขากันขึ้นรถ
กระเป๋าก่อนเอาขึ้นที่สูงก่อน
เออ
มันเข้าตกเขาก็ลงมาใหม่
ก่อนนี้มัน
ใครอยู่ตรงข้างหลังมันเป็น
ข้างหน้าก็เป็นปูนจ้าไม่มีตุ่มจ้า
วันนี้ไม่มีตมนะครับเราไม่มีการเศร้าตรง
มีแต่น้ำ
นะครับ เพราะวันนี้เราถูกหวย จ้า ถูกหวยค่ะ
ข้าวได้ลูก
เนี่ย
อะไร5 บาท
น้ำไหลแหม่
งามบ่งามบ่
จ้างามยังว่าผู้หน่อยผู้งาม
เอองามเนาะเออ งามบ่
งามจ้างามหนาพร้อม
ตัวใหญ่บ่
บ่ค่ะ
ตัวน้อยเดียวเนาะ
เอาไม่ใช่กับไก่ นั่งเนี่ยใช่หนู
อ้าวโอ้รถใหญ่มาก็ไม่บอก ไปรีบไป FC ตัวน้อย FC ตัวน้อยถ่ายรูปครับ FC ตัวน้อยถ่ายรูป
หอมมากแม่
ครับ
ขอบ้างนะ
ว้าที่ตาแค่
อ่า บักหลาน้อยบ่ให้อุ้ม บักหลาน้อยบ่ให้อุ้ม <laughs> ฮ่า
เอ้ยรอเลย
อ่า
เขินแมวมาแน่วะนะเฮา
ระวังน้ำเฟียดนะลูก
ที่มันมีสิ้นหลอดอยู่
เรามาน้ำเปี้ยน
ไหน
วันนี้เราจะไม่นอนเลยตื่นเช้าขึ้นเราจะพาพ่อเอกขายบัตรเลย พรุ่งนี้อ่ะ
บ่เชื่อ บ่เชื่อตื่นนอนตื่นบ่ายบุญ
เช้าที่พ่อก่อนเนาะเที่ยงคุณวะ
ว้ายบ่มีดอกแม่ย่างมาเดียวนี่ แม่แต่ขี้ตมลูกเอ้ย
โอ้ ซื้อหมูหลายไม้นะครับโอ้ อุ๋งอิ๋งมาเดินตลาด
ว่าทำยังไงอะมีเงินอยู่200อยู่
ก็200ขอเหมาหมดเลย เอาเนี้ยอยากกินอะไรเรียกเลยวันนี้พ่อตื่นหวย
โอ้โหนี่พ่อแดกหวย เอาไปแดกหวย เอาไปอีฮือด้วย
นี่
ไปอีฮือ
นี่ไปอีกอันนั้นปลาชิโกะลูก เอาอีกโอ้ยตามไม่เห็นอีกพ่อไปกินเอาเบิร์ดเลย เอาย่างละหานะเอาไปอีกสองกัน แอบด้วยนะครับแอบด้วย
รถมารถมา รถมา
ระวังโดนเล็บขบของอีกนะจ๊ะ โอ้ยตวงดีขนาดเลย ข้าวเหนียว10 ห่อ
พ่อแม่ว่าผู้บ่าวทางไหนแม่ เด็กเด็กไม่ไหม
โดดกับท้องขาวผม
เพื่อนเขาขึ้นไปอยู่นะ ไปงานเขาไปงานมูไปอยู่ ไอ้โดกินของน้องไม่เบิดหรอเป็นบัว
กำลังมาหาสื่อ สแกนด้วยนะจ๊ะ คนละครึ่งมาทันเป็นว่า
แต่ว่าพ่อมาเฮ็ดซอยวงแม่เด้
สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับอุ๋งอิ๋ง มาทำอะไรที่ตลาด มาซื้ออะไรบ้างไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ